สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Kop Inside กันอีกแล้วนะครับรายการฟุตบอลที่มารายงานข่าวข่าวของลิเวอร์พูลแบบใกล้ชิดติดขอบสนามแอนฟิลด์กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เป็นแฟนรายการของพวกเราและสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับการสนับสนุนจากทุกคนนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกอย่างนะครับก็ถือว่าสนับสนุนให้กับช่องเราแล้วนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดนะครับสี่สิ่งจากสนามซ้อมของลิเวอร์พูลนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งมิทาคุมินามิโนะนะครับกลับมาแล้วนะครับ ทาคุมิมินามิโนะนะครับปีกลิเวอร์พูลนะครับมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าและต้องถอนตัวจากทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับต้นเดือนที่ผ่านมาดาวเตะซามูไรไม่มีชื่อในเกมบุกไปชนะลีดส์ยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ล่าสุดเจ้าตัวกลับมาลงซ้อมได้เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับที่สองนะครับดาวรุ่งร่วมลงซ้อมคล็อปเป็นกุนซือที่พร้อมให้โอกาสดาวรุ่งขึ้นมาเล่นแทนในทีมชุดใหญ่อยู่เสมอและก็มีโอกาสที่ให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมกับเกมที่พบกับเอซีมิลานด้วยเคทกอร์ดอนนะครับแล้วก็โคเนอร์เบดลี่นะครับได้ร่วมลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับและก็อาจจะมีชื่อติดเจอกับปีศาจแดงดำก็เป็นได้นะครับอันดับที่สามนะครับยังไร้โรเบโตเฟมิโน่นะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลที่ยังไม่พร้อมลงกลับมาช่วยทีมหลังบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าตั้งแต่ตอนเกมที่เสมอเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับและล่าสุดชนะลีดยูไนเต็ดดาวยิงบราซิเลียนได้แต่นั่งเชียร์เพื่อนอยู่ที่บ้านนะครับแล้วในการซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนดวลกับมิลานก็ยังไม่ได้มีส่วนร่วมเช่นกันนะครับอันดับที่สี่นะครับโกนาเต้ก็รอโอกาสนะครับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นนะครับคล็อปส่งโจเอลมาติปนะครับแล้วก็เฟจิลฟันไดนะครับเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กร่วมตัวจริงนะครับและทั้งคู่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่เสียประตูในลีกสามจากสี่นัดที่ผ่านมานะครับกรณีนี้นะครับส่งผลให้อิบราฮิม่าโกนาเต้ประการหลังคนใหม่ยังต้องรอโอกาสต่อไปและในการฝึกซ้อมแข้งน้ำหอมก็ได้พูดคุยกับคล็อปโดยเชื่อว่าเจ้านายอาจจะให้โอกาสมีส่วนร่วมในเกมต่างๆได้นะครับนี่ก็เป็นสี่สิ่งที่น่าสนใจนะครับกับสนามซ้อมของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างไหมนะครับและทีมงานของพวกเรารายการของเราจะรีบนำมารายงานให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้ทราบกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ